สวัสดีค่ะ พบกันที่ช่องเศรษฐีดูใบนะคะ วันนี้เราจะมาตามหาบอนสีที่ตลาดพระเงินกันค่ะ เราเน้นย้ำว่าวันนี้เราจะมาตามหารวยล้นฟ้านะคะ เรายังขาดรวยล้นฟ้าที่ช่องของเราที่ร้านเศรษฐีดูใบยังไม่มีรวยล้นฟ้าค่ะนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้มีไหม แต่เขาไม่ได้เขียนชื่อไว้นะคะ แต่ชายชนต้นใหญ่มาก โอ้โหกอใหญ่มาก โอ้ ชายชนต้นใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่มาก
ถามได้นะจ๊ะ
ชายชนกอใหญ่เท่าไหร่คะ
ตัวใหญ่สามหมื่นค่ะ
กอใหญ่สามหมื่นบาท ใบใหญ่ใบใหญ่ต้นใหญ่ลำใหญ่ลำต้นใหญ่มากนี่ ป้ายทุกใบดูอันนี้ดิสวยสวยมาก
ถามได้นะจ๊ะ
ชายชนต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ เนี่ยค่ะ
ต้นนี้หมื่นแปดค่ะ
ต้นนี้หมื่นแปดมีหัวทุกต้นใช่ไหมคะอ๋อ
มีหัวทุกต้นค่ะ มีย่อมย่อมก็เก้าพันเหลือต้นหนึ่งต้นนี้
อ๋อต้นนี้เก้าพันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรือล้นฟ้ามีไหมคะ
รวยล้นฟ้าหัวจังรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า ไม่มีแล้ว
หมดแล้วค่ะอ๋อ นี่วิธีการปลูกยังไงคะเนี่ยทำไมปลูกได้สวยจัง
ก็ปลูกเหมือนบอนทั่วไปอะค่ะ
จะใส่กาบมะพร้าวด้วยเหรอคะ
ใส่ไอ้นี้เพิ่งมาใส่
ราคาที่นี่อ๋ออันนี้คือหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะ
ไม่ใช่มันต้องมีลูกสะกิดสี่ตัวเขาเรียกว่าลูกสะกิดแต่ตัวเล็กๆสี่ตัว ใช่ ตัวหนึ่งมันตัวหนึ่งมันดีดกลับดีดกลับ แสดงว่ามันสูง
นี่ราชินีหินอ่อนสวยจัง นี่บอนสีอีเหนา อีเหนานี่ขายกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท นี่น่าจะเป็นบอนจีนนะคะบอนน่าจะเป็นบอนจีน อืมโอเคไปร้านอื่นต่อกันค่ะ อ๋อ ท้าวสุรนารีค่ะ อันนี้คือท้าวสุรนารีนะคะ หนึ่งพันบาท มังควานเหรอ ไม่ใช่ ไก่แก้วตัวงาม หนึ่งพันบาทค่ะ ไก่แก้วตัวงาม หนึ่งพันบาท แล้วก็อันนี้คือ บดินทร์เดชา อันนี้บดินทร์เดชา หนึ่งพันสามร้อยบาท อันนี้ก็คืออะไรนะ สุนทรภู่ สุนทรภู่ หนึ่งพันบาทนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ นี่ไก่สุดสงวน สองร้อยบาท ไก่สุดสงวน สองร้อยบาท สวยนะคะ ไก่สุดสงวนเนี่ย อืม ราคาบอนน่าจะ นี่ราคาบอนน่าจะถูกลงหน่อยหนึ่งนะคะ นี่แปดร้อยบาท นี่ลูกไม้ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แบ็คโคโรสองพันห้า นี่ค่ะ แบ็คโคโรสองพันห้า ต้นเดียว ใบเดียว สวยดีค่ะ เนี่ยค่ะ
ได้จ้า
นี่พรหมพิมาน พรหมพิมานราคาเท่าไหร่คะ
ชมพี่มาเขาเอาแล้วจ้า
จริงๆแล้วขายเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่พันห้าค่ะ
อ๋อ สี่พันห้าใช่ไหม หูสวยป้ายสวยนะคะเนี่ย ป้ายสวย สวยมากเลยค่ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนั้น
ของขวัญ
รวยล้นฟ้าค่ะ
เหรอ อ๋อ อันนี้รวยไฟฟ้าไทยไหม
ขายค่ะ ต้นละพันค่ะ
ไทยไหม
ไทยค่ะ
ไทยเนาะ
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่มีไม้จีนค่ะ ในร้านนั้นไม่มีไม้
อันนี้หนึ่งพันบาทเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กระถางใหญ่นี้เท่าไหร่
หกพันห้าค่ะ
กระถางใหญ่นี่คือ
อันไหนคะอันนั้นรวยล้นฟ้าค่ะ
อันเนี้ย อืม กระถางเล็กพันหนึ่งเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
มิ่งมหามงคลค่ะ อันนั้นสองพันห้าค่ะ ถ้าไม่มงคลสามพันห้าต้นใหญ่
อืม อันนี้กระถางละหนึ่งพันบาทนะคะ รวยล้นฟ้าค่ะ กระถางละหนึ่งพันบาท อันนี้ก็คือกระถางละหกพันห้า อู้สีแดงสีจัดสวยจังเลยเนาะ
ไม้ไทยจะสีสวยกว่าไม้จีนค่ะ
ใช่ใช่เนี่ยคือกลัวคือคือจะมาซื้อรวยล้นฟ้านี่แหละ กลัวจะเป็นบอนจีน อุ้ยพรหมพิมาน
พรหมพิมานต้นนั้นหมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้าพรหมพิมานต้นนี้หมื่นห้านะคะ
แล้วก็มีต้น
นี่เรามาเจอแล้ว วันนี้เรามาตามหารวยล้นฟ้ากันนะ เนี่ยค่ะ เรามาตามหารวยล้นฟ้ากันแล้วเราก็เจอแล้ววันนี้จะเอาต้นเล็กๆไปชำ
นี่ค่ะ อันนี้ห้าพันห้า
โอ้อันนี้พรหมพิมานห้าพันห้านะคะ อันนี้ปลูกเองทำเอง
ใช่รับมาค่ะรับมาแล้วที่ถ้าอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็เอาไปทำเอง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ทำได้นะจ๊ะ
นี้เรามาตามหารวยล้นฟ้าเราก็มาเจอกระถางเล็กนะคะ
ถ้าส่งขายพันหนึ่ง
อืม แต่ถ้าพี่จะซื้อกระถางเดียวอ่ะพันหนึ่งเนาะ
ค่ะนะคะต้นเดียวก็พันหนึ่งค่ะ
ค่ะ โอเค ถางในสวยรู้ถางสวย สีนี้กัดสวยกว่าเนาะดูกระถางนี้ กระถางละหนึ่งพันบาทนะคะ ที่ตลาดพระเงินค่ะ ซอยไหนคะเนี่ย
ซอยหกสุดซอยค่ะร้านกระดิ่งโมบายค่ะ
ซอยหก อ๋อ ซอยหกสุดซอยร้านกระดิ่งโมบายนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ มีไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นไม้บ้านเรานะคะ ไม้เมืองไทยนะคะ นะคะ นี่ประสิทธิ์พันแปด โอเคค่ะ วันนี้เราได้รวยล้นฟ้าแล้วนะคะ ต้นน้องเบบีเอาไปเลี้ยงเอานะคะ อยู่ในกระถางห้าใช่ไหม
สี่นิ้วค่ะ
อ๋อ กระถางสี่นิ้วนะคะ โอเค ได้หนึ่งต้นแล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เรามาเจอค่ะ เรามาเจอบอนสี อันนี้คืออะไรคะ
องคุลิมา
องคุลิมาเท่าไหร่คะเนี่ย สองพันหนึ่ง
องคุลิมา
อ๋อ องคุลิมาสองพันหนึ่ง
เตือนตาเตือนไฟ
อันนี้พญาสุรเสน สองพันห้า
ม่วงม่วงมงคลมหาม่วงมงคล
ราชินีเท่าไหร่คะเนี่ย ราชินีเงิน
เตือนตาเตือนไฟพันห้า
บอนกาบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทบอนกาบสวยจัง
อร่อยนี่ไงต้นของเขา อร่อย
อันนี้เพชรจอมทอง เพชรจอมทองเท่าไหร่คะเนี่ย
ราคานี้เก้าพันแปด
เก้าพันแปด โอ้ กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้เนาะ
ค่ะหลายเดือนค่ะ
หลายเดือนมาก มังควานรังสรรค์
เพชรเจ็ดสีสวย
อืม
ใบ ใบใหม่เริ่มกลับ
มา นี่เหรอ
อืม
เพชรเจ็ดสีแปดพันห้า
แล้วก็มีต้นเล็กเป็นเจ็ดสีหกพันห้าไม่ใช่ต้นนี้ค่ะ
นี่เหรอคะ นี่เหรอ
ใช่
หกพันห้า อันนี้เพชรเจ็ดสีหกพันห้า อันนี้ม่วงมงคล ม่วงมงคลดีจังเลยไม่ทิ้งใบนะคะ สวยจังเลยอ่ะ
ต้องแช่น้ำอย่างนี้ไม่ทิ้งใบ
อืม
ถ้าไม่แช่น้ำมันจะทิ้งใบทีละใบทีละใบ
อ๋อค่ะ อันนี้คืออะไรคะที่ไม่กัดสี นี่คือหยาดเพชร
ยาเพชรโรยล้นฟ้า
ไหนคะรถไฟฟ้าอันไหนเอ่ย
ตอนนี้
อันนี้ของไทยหรือยังไงคะเนี่ย
ของไทยจ้ะ
ทำไมไม่กัดสี
ต้นยังเล็กอยู่
อ๋อ ต้นยังเล็กอยู่ อ๋อ รถล้นฟ้านี่คือ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่ร้อย
สี่ร้อย
น่าจะอยู่ที่พันสอง
อืม อยากได้บอนกาบอันนี้คือโอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อะไรคะ แหลมทอง แหลมทอง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท เนี่ยค่ะ แหลมทอง บอนกาบ มังควานละสามสองพันสอง ไหน
รวยทุกลาครับต้นเริ่ม
โอ้โหบุษราคำพันห้าต้นมือเริ่มต้นเท่าของแม่นั่นแหละ
นี่ไง ชมพูทวีป
อันนี้บอลบอลรัชดานะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
เริ่มกัดแล้ว
อันไหนชมพูทวีป
รุนแล้ว บอล
พ่อหยิบบอลกาบต้นนั้นให้แม่หน่อยต้นเนี้ย อันนี้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยเหรอ
อืม อันนี้อะไรคะเนี่ย ชื่อว่าอะไรคะ
เป็นลูกไม้ค่ะไม่มีชื่อค่ะ
ลูกไม้
ลูกไม้ไม่มีชื่อ
อันนี้ลูกไม้อ่ะ
พญาพันวัง
พญาพันวังเหรอ ไม่ใช่ อันนี้รัชดา สวยจังเลยอ่ะ ยังไม่กัดสี พันวังกะ รวยล้นฟ้านี่พันสามห้าสิบหรอ
จ้ะ
ของไทยหรือของ
ของไทยจ้ะ
อ่ะพี่ขอดูหน่อย โอ้ยพันสามห้าสิบค่ะ
จีน ปี
อัน นี่ลูกไม้หมดเลยเนาะ
ลูกไม้ต้นลูกไม้
นี่ รวยล้นฟ้าค่ะ นี่ขายพันสามห้าสิบบาท
ไม่ได้ไปราคาเลย
อืม
ไม่ได้จ้ะไปราคาเลย
ลดอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ อีกนิดเดียวพันสาม
เจ็ดสีราคาไม่ตกเลยนะ
ไม่ตกจ้ะ เทพยังไงก็ไม่ตกเลย
จุดประกายดาวอู้ยอยู่ประกายแสงสวยจัง นี่บอลกากก็กำลังนี่เลย
ไม่เอาจากสุเทพนี่
ไหน
นี่
เจสุเทพหกพันห้าเนาะ สวยจังเลย อันนี้บอลกราบไหม
บนกาบ
ตอนกราบอะดูใบปก
อยากได้จังเลยอ่ะ
เรียกทรัพย์สวยจังอ่ะสามพันห้า
อยากได้อันนี้จังเลยอ่ะ
จตุเทพนะ
เออ สวยจังเลยพ่อ อืม
เออแล้วแพงกว่า ตู้ เขามีตู้ข้างในดูต้นเล็กแต่ข้างใน ข้างหลังเขาบอก
อันนี้ชมชมชลาลัยนะคะพันห้าเก้าสิบ ไม่แพงมากไม่แพงเลยนะคะ อยู่ซอยไหนเนี่ย
ข้อสาม
ตลาด ซอยสามตลาดพระเงินซอยสามนะคะ อันนี้วังน้ำทิพย์สองพันห้า เก้าสิบอยาก อยากจะ present ตัวนี้มากๆค่ะนะคะ บอนกาบกำลังมานะคะ เนี่ยค่ะ จตุเทพค่ะ
นี่
ร้านนี้ขายแค่หกพันห้าเองนะคะ สวยมากบอนกาบนะคะ บอนกาบนี้กำลังมาสวยมากเลยค่ะ แล้วก็หยกประกายแสงสองพันสอง เนี่ยค่ะ ชายชนต้นนี้สี่พันห้า อันนี้คือชมพูทวีปที่เราสนใจอีกต้นหนึ่งคือ
ชื่อร้านอะไรแนะนำร้านให้พี่เขาด้วยเถอะ
เริ่มกัด
สุดรุนค่ะ
เริ่มกัดสีแล้วนะคะ
อยู่ข้างในก็มีพี่มีชมพูทวีปมีก๊อกเก๊กมีหงตะวัน
อันนี้ขออนุญาตลง YouTube นะ
ได้จ้ะ
โอเคค่ะไปเราไปดูตู้ข้างในกันนะคะ เนี่ยที่เราตามหาคือรวยล้นฟ้าต้นเนี้ย เนี่ยค่ะ ต้นนี้ รวยล้นฟ้ามีกี่ต้นคะที่นี่ ข้างในมีไหม
มีต้นเดียวค่ะ มีต้นเดียวใช่ค่ะ
มีต้นเดียวใช่ไหม โอเค อันนี้พี่จองนะ เดี๋ยวพี่กลับมาเอาไปไปดู ตามมาค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ สวยมาก โอ้ นี่ไทยนิยม หกพันห้าร้อย โอ้โห ดงบอนเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะนี่ อสงไขยเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดราคา
สามหมื่นห้าต้นเล็ก
สามหมื่นห้าพัน ต้นเล็กนะคะ นี่มังควานรังสรรค์เก้าพันห้าร้อย ต้นนี้ เก้าพันห้าร้อย นี่เรามาดูข้างหลังกัน ข้างหลังกันนะคะ โอ้ ดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์ต้นนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ดารานพรัตน์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ รัตนสินต้นนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อืมราคาอยู่ข้างล่างอะพี่
มีไหมอ๋อราคา นี่คือรัตนสิน แปดพัน บาทนะคะ เนี่ยรัตนสิน แปดพัน บาท สวยจังเลย เทพจุติ ต้นนี้เท่าไหร่เนาะเทพจุติ
ไอ้ตอนผัดยังไม่ขายจ้ะ
อะไรนะ
ยังไม่ขาย
นี่ไงมีราคานะ
แต่เขายังไม่ขายจ้ะสองถาด
อ๋อ สองถาดยังไม่ขาย
จะเลี้ยงให้โตเรื่อยๆก่อน
อ๋อจ้ะ นี่นะคะ เต็มเลยนะคะ สวยมาก นี่บอลกราบข้างในชื่อว่าอะไรเนาะเนี่ย เอาใช่ไหม สวยจังเลย เนี่ยค่ะ เออชื่อว่าอะไร
มิตรเจริญ
เท่าไหร่คะ สี่พันห้า ต้นที่จับอยู่คืออะไรคะ เท้าลำไพ เท้าลำไพเท่าไหร่
ยังไม่ตั้งราคาจ้ะ
ยังไม่ตั้งราคา เทพเจริญพรสวยมาก สี่พันห้าร้อย เอง สี่พันห้าร้อย ทั้งสองต้นใช่ไหม
ใช่จ้ะ
สี่พันห้าร้อย แล้วต้นนี้ชื่อว่าอะไรดูดิสวยๆนั่นเลยนี่
เจ้าสาว
อ๋อ เจ้าสาวสวยมากเลยค่ะ สวยมาก ขอเทพ เจริญพร ต้นสวยๆต้นหนึ่งเอาอันไหนที่สวยกว่ากัน เออค่ะ สวยมาก นี่คือสี่พันห้าใช่ไหม แล้วต้นนั้นต้นนั้นกับต้นนี้ต้นไหนสวยกัน แล้วดูไหน นะคะ นี่คือเทพเจริญพรบอนกราบนะคะ เนี่ยค่ะ
อันนี้
ต้นนี้สวยกว่า เอาต้นนี้แล้วกัน นี่มันจะเป็นของ มันจะเป็นของช่องเศรษฐีดูใบนะคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ บอนกราบต้นนี้สวยมาก อันนี้คือชื่อว่าอะไรคะ
เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ชื่อว่าอะไรคะ
ลูกไม้ไม่มีชื่อ
ต้นเท่าไหร่
เอ่อ จำราคาไม่ได้อันนี้ไปราคาอยู่เนี่ย สามพันห้า
อืมสวยมาก
สามพันห้าแล้วก็ต้นใหญ่ สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ด แต่คล้ายกันเนาะ
ไม่ขายไม่ขายกันไม่ขายเลยอันนี้ใบยาว
เนี่ย พ่อไปขอเจ้าของร้านก็ลดให้แล้ว
ใคร
นี่ไง
โอเค
ไอ้โหน่งมาหา เจ้าหนุ่ย
โอเคจ้ะไปเราไปหน้าร้านกันแล้วเจ้าของร้านเหรอ
เป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
ร้านพี่นุ้ยค่ะ
อ่า ปิดตาหาอะไรเนี่ย เราจับ
ดูไม้
ปิดตาที่ไหนข้าวหลามตัดหมดเท้ากูอยู่ไหนหมดสายเยอะ
ร้อยเก้าสิบบาท
แล้วมันก็บอก
อ่ะ นี่ลูกบอลกราบนะคะ
ขอเบอร์
บอลกราบ
ขอเบอร์พี่นะเหมือนแม่งจะคุยหลังไมค์นะแต่พี่ถามบอกสวยขนาดนี้ให้รางวัลเหรอพี่ถาม ทีนี้มันก็เดินไปเอาปากกากับเพื่อนมันว่า
อันนี้บอลใหม่หรือบอลเก่าหึ
พี่ก็เลยบอกไอ้น้องที่เฝ้าโต๊ะอ่ะ
อืมน่าจะบอลใหม่พี่
เนี่ยพาลูกไปพี่ก็กลัวนะแบบกว่าจะได้กลับได้แบบแจ้งวัฒนะ
น่าจะบอลใหม่
บอลใหม่
พอดีมันดึงเข้าไป
อืม
จากโต๊ะแรกเปิด
บอลเก่ามันมาที่ร้าน
เปิดรับค้าโต๊ะแรก
ฮัลโหลล่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เรามาดูกันนะคะ ที่เราไปตลาดพระเงินเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ้าว เราได้ต้นนี้น้องต้นนี้มานะคะ ชื่อว่าเทพจตุพรค่ะนะคะ เราได้เทพจตุพรมานะคะ แล้วเราก็ได้กระถาง ใบสีขาวแบบนี้ค่ะ นะคะ เพื่อเอามาเปลี่ยนกระถางน้องบอนสีของเรานะคะ ต่อมา เราก็ได้ต้นนี้มาอีกนะคะ อันนี้อะไรเนาะเนี่ย โอเค อันนี้เราได้
เทพจ
อะไรนะ
จตุเทพ
ฮะ จตุเทพเหรอ จตุเทพมาค่ะ นี่ค่ะ จตุเทพบอนกราบนะคะ จตุเทพบอนกราบ วันนี้ได้แต่บอนกราบมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้อีกอันนึง อันนี้ลูกไม้ค่ะ อันนี้ลูกไม้เหมือนกันบอนกราบเหมือนกันนะคะ ลูกไม้ แล้วก็อันนี้นะคะ เราออกจากถุงก่อนนะคะ แล้วเราก็ได้หลวงปู่ทิมมาค่ะ นี่น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้หลวงปู่ทิมค่ะนะคะ อันนี้คือหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมค่ะ ต้นใหญ่นะคะ หลวงปู่ทิมต้นใหญ่ แล้วเราก็ได้ รวยล้นฟ้ามาค่ะ เอ๊ะ นี่ค่ะ เราเล่นรวยล้นฟ้ามา อันนี้ก็คือลูกไม้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือรุ่นลูกไม้บอนกาบนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกไม้บอนกาบ ต้นเบบี อันนี้คือ
เรือล้นฟ้า
อ๋อเหรอ อันนี้คือรวยล้นฟ้าเบบีเหมือนกันนะคะ ค่ะ รวยล้นฟ้าเบบี เนี่ยค่ะ ที่เราได้มานะคะ บอนสีวันนี้ แล้วเราก็มาดูการดินที่เราได้มานะคะ อันนี้ดินภูเขาไฟค่ะ ดินญี่ปุ่นนะคะ มาจากญี่ปุ่นภูเขาไฟ เราจะมาใช้ปลูก บอนสีกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ จะให้ดูเม็ดเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดินภูเขาไฟเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ที่เราจะมาใช้ผสมดินในการปลูก ดินที่เราใช้ปลูกก็คือดินนี้ค่ะ ที่เราได้สั่งมานะคะ เราจะใช้ปลูกน้องบอนสีคือดินนี้ จะให้ดูนะคะว่าดินอะไร เราจะเปลี่ยนกระถางดินหมดเลยนะคะ นี่ โอ้ ฟองใหญ่มาก หนัก เดี๋ยวสักครู่นะคะ หนักมากเลยค่ะ อืม ดินอันนี้ค่ะ ดินผสมผสมสำเร็จนะคะ ที จี เอส ค่ะ Green Soil นะคะ เราใช้ดินนี้ปลูกบอนสีนะคะ เพราะว่าดินนี้ช่วยอุดมด้วยอาหารพืช อาหารอินทรีย์วัตถุนะคะ สะอาด ไม่มีเมล็ดวัชพืช ปลอดภัยนะคะ โปร่งรากดิน เดินง่ายๆ รักษาความชื้นเสมอนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้ปลูก เราใช้ผสมสองตัวนี้ผสมปลูกนะคะ โอเคค่ะนะคะ ยังไงก็ขอ จบคลิป สวยไหมคะ นี่คือบอนกราบนะคะ บอนกราบนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ในช่องเศรษฐีดูใบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ